ชายหนุ่มอายุประมาณ30 ปี ในเครื่องแต่งกายชุดสีน้ำเงิน ชะลอความเร็วของรถยนต์ลง เมื่อแลเห็นหญิงและชายคู่หนึ่ง เดินอยู่ริมถนนเบื้องหน้า เสื้อและกางเกงของเขามีฝุ่นสีแดงจับเต็มบนใบหน้า แขนและมือของเขาก็เช่นเดียวกัน เขาเหยียบคลัตช์เปลี่ยนจากเกียร์3เป็นเกียร์2และพอทันหญิงชายคู่นั้น เขาก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ว่าง เดี๋ยวปล่อยให้รถ ค่อยๆเคลื่อนไปตามแรงที่ยังเหลืออยู่ จะไปไหนกันครับ เขาตะโกนถามด้วยสำเนียงของชาวตะวันออกเฉียงเหนืออย่างชัดเจน ไปบ้านดงเย็น ฝ่ายหญิงหลองตอบ หล่อนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดสีน้ำเงินเข้มเกือบดำ ตามแบบของกสิกรในแถบนั้น หน้าตาของหล่อนมีเขาสวย แม้แต่กล้านแดด หล่อนตัดผมสั้นเพียงแค่ใบหู และถือห่อผ้าห่อหนึ่ง เพื่อนร่วมทางของหล่อนหน้าตาคมสัน แต่งกายด้วยเสื้อกางเกงสีน้ำเงินเข้มเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ผู้ชายหน้าตาเฉยเมย ไม่แสดงอาการยินดียินหลาย ผมก็จะไปบ้านดงเย็นเหมือนกัน เชิญขึ้นรถไปด้วยกันเถอะครับ เขาเฉือเชิญ ยิ้มแย้มแจ่มใส ชายหญิงคู่นั้นขึ้นรถตามคำเชิญของเขา ฝ่ายหญิงนั่งคู่กับเขาอยู่ด้านหน้า ฝ่ายชาย ปีนเข้าไปนั่งอยู่ข้างหลัง เขานำรถแล่นไปบนถนนโรยฝุ่นสายนั้นต่อไป ด้วยความลุ่มดอนเช่นเดิม ผู้โดยสารถ้าหากไม่ช่างพูด ก็คงจะกระดากอายตามวิสัยของชาวอีสาน เพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้แนะนำตนเอง ว่าเป็นหัวหน้าหน่วยพัฒนา ซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ในบ้านดงเย็นแล้ว เขาก็ปล่อยให้คนทั้งสองนั่งเงียบอยู่ ตัวเขาเองหันไปเอาใจใส่กับเส้นทาง และอดีตที่ไม่ห่างไกลนัก เขาเป็นชาวอีสานโดยกำเนิด และถึงแม้ว่า หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมของโรงเรียนประจำจังหวัด บ้านเกิดของเขาแล้ว เขาจะได้ไปเรียนและเติบโตต่อในกรุงเทพ แต่เขาก็ยังรู้สึก ว่าเขาเป็นหนี้ภาคอีสานอยู่อย่างล้นเหลือ เขาคิดอยู่ตลอดเวลาที่ศึกษา ทั้งในชั้นเตรียมอุดมศึกษา และในมหาวิทยาลัย ว่าเขาจะต้องใช้หนี้ภาคอีสานให้ได้ ถึงแม้ว่าสิ่งเดียวที่ดูเหมือนว่า เขาและพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขา จะได้รับจากภาคอีสานนั้น คือความไม่พอใจก็ตาม เขาถือว่า ความไม่พอใจนั่นแหละเป็นแรงผลักดัน ให้เขาเกิดความมานะ และความถือดี จนกระทั่งเขากลายเป็นคนหนึ่ง ในจำนวนเพียง 2-3 คนจากโรงเรียนประจำจังหวัดของเขา ที่สำเร็จการศึกษา จนได้ปริญญาตรีในวิชาสังคมศาสตร์ เขาได้รับพระราชทานปริญญา ในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มจะถูกลุกลานจากคอมมิวนิสต์ เขาไม่ประหลาดใจเลยที่เพื่อนและญาติของเขาจำนวนไม่น้อย กลายเป็นทหารป่า หรืออย่างน้อยก็สนับสนุนคนพวกนั้น ประสบการณ์และความรู้ที่เขาได้รับ ทำให้เขาแน่ใจว่า คนไม่พออย่างชาวอีสาน ยังมีชีวิตอยู่พอให้ผลวันๆและปราศจากความหวังในอนาคต ย่อมจะถูกดึงดูดโดยสัญญาหรือคำพยากรณ์ของคอมมิวนิสต์เป็นธรรมดา และเขาเชื่อว่า ถ้าแก้ปัญหาความไม่พอของชาวอีสานเสีย ทำให้ชาวอีสานมีความหวังว่าจะได้อะไร หรือถ้าเป็นอะไรในวันหนึ่งข้างหน้า ปัญหาคอมมิวนิสต์จะถูกขจัดไปโดยอัตโนมัติ ความเชื่อนั้นทำให้เขาสนใจกับพัฒนาการ และพอได้รับพระราชทานปริญญาแล้ว เขาก็สมัครเข้ารับราชการในหน่วยราชการ ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการนั้นโดยตรง เขานั่งเก้าอี้อยู่ในกรุงเทพมหานคร และมีส่วนในการร่างโครงการอยู่ไม่นาน ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหน่วยพัฒนาการในอำเภอ ที่ตั้งหมู่บ้านดงเย็น เขารักงานนั้นอย่างชีวิตจิตใจ มันเป็นงานที่ไม่ต้องฉายพระเดช ฉายพระคุณอย่างเดียว และมีหลักการที่ต้องใจเขาที่สุด คือไม่มีการยัดเยียด พัฒนาการต้องถือเอาความต้องการ และความเห็นชอบของประชาชนเป็นหลัก ยิ่งกว่านั้นด้วยความช่วยเหลืออันมหาศาลของมิตรประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา เขามีเครื่องฉายหมายสอยอย่างดี ราคาแพง ทุกขนาด นับตั้งแต่ มีดผลากระถาขวาน ขึ้นไปจนถึงรถแทรกเตอร์ สำหรับดลบันดาลให้ความฝันของญาติพี่น้องชาวอีสานของเขา กลายเป็นความจริงขึ้นมาภายในชั่วพริบตา หรือแทบจะในชั่วพริบตา ฟังดูไม่แพ้คำโฆษณาชวนเชื่อของคอมมิวนิสต์ ที่ญาติพี่น้องชาวอีสานของเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ได้ยินมาแล้วซ้ำๆซากๆนั่นแหละ แต่ต่างกับคำโฆษณาชวนเชื่อของคอมมิวนิสต์อยู่ตรงที่เขาได้เห็น และได้ลูบคลำสิ่งที่จะดลบันดาลให้ความฝันของญาติพี่น้องชาวอีสานเป็นจริงด้วยตนเอง และเขา เป็นผู้นำสิ่งเหล่านั้นเข้าไปในบ้านดงเย็นด้วยตนเอง ราษฎรชาวบ้านดงเย็นเองก็ดูจะตื่นเต้นไม่น้อยไปกว่าเขา บัดแรกที่ยานยนต์สำหรับหักหลางถางพงชนิดต่างๆซึ่งชื่อของมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้น และเป็นภาษาอังกฤษ ชนิดที่มหาวิทยาลัยไม่เคยสอนเขาเสียด้วย เข้าไปถึงนั้น แทบทุกหลังคาเรือนออกมาดูรถรูปร่างพิลึกกึกกือเหล่านั้น เมื่อรถจอดเรียบร้อยและเห็นความยิ้มแย้มแจ่มใสของบรรดาคนขับ เด็กๆก็ขึ้นไปปีนยั่วเยี้ยอยู่บนรถทุกคัน เขากำชับเจ้าหน้าที่ทุกคนและทุกชั้น ให้แสดงตัวเป็นมิตรอย่างเต็มที่ และคาดโทษ ไม่ว่าผู้ใด ที่แสดงความเป็นปฏิปักษ์ หรือทำความขุ่นใจให้แก่ชาวบ้าน กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครูโรงเรียนประชาบาลและพระภิกษุ เขากล่าวว่า รถเหล่านี้ ซื้อด้วยภาษีที่พี่น้องชาวบ้านดงเย็นเป็นผู้เสีย และจะใช้เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องทั้งหลาย ภายในชั่วเวลาไม่กี่เดือน ต้นไม้ใหญ่น้อยในดงเย็น ถูกโค่นกลลงลาบเป็นช่องและยาว ผืนถูกขุด คลาด กวาด บดแล้วบดอีกจนแน่น ถนนบางตอนตัดผ่านที่นาด้วยความยินยอมของเจ้าของ และโดยการเจรจาของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แล้วในที่สุด รถทุกขนาดและทุกชนิด ก็แล่นเข้าและออกจากบ้านดงเย็นได้ทุกฤดูกาล งานของเขา มิได้มีแต่เพียงการสร้างถนนเท่านั้น ขณะที่กำลังสร้างถนนอยู่ เจ้าหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่งลงมือสำรวจ และเจาะหาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อให้ชาวบ้านดงเย็นมีน้ำดื่มน้ำใช้ตลอดปี โดยไม่ต้องพึ่งห้วยหนองคลองบึงที่อยู่ไกลหลายกิโลเมตร งานอย่างหลังนี้ไม่ง่ายนัก เจ้าหน้าที่ต้องเจาะแล้วเจาะอีกหลายแห่ง กว่าจะพบแหล่งน้ำ ในที่สุด ชาวดงเย็นก็มีบ่อน้ำสาธารณะอยู่กลางหมู่บ้าน มิหนำซ้ำ ยังไม่ต้องใช้กระป๋องหรือคลุตักให้เหนื่อยแรง เพียงโยกคันที่อยู่ติดกระสูบน้ำ น้ำก็จะไหลพลูออกมา ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน ความเจริญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องไปถึงบ้านดงเย็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือไฟฟ้า ด้วยงบประมาณพิเศษ ที่มีจำนวนค่อนข้างสูง หน่วยของเขาได้รับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดย่อม ซึ่งมีแรงหมาสูงพอที่จะส่งกระแสไฟฟ้าให้บ้านดงเย็นทั้งหมู่บ้าน และถึงแม้ว่าจะขาดงบประมาณ สำหรับซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ด้วยความสนับสนุนและชักจูงของเขา ผู้ใหญ่บ้านดงเย็น เรียกประชุมราษฎร และที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ให้เฉลี่ยเก็บค่าน้ำมันจากราษฎรทุกครัวเรือน ในอัตรา ซึ่งไม่น่าจะทำความเดือดร้อนเกินสมควรให้แก่ผู้ชำระ แล้วในที่สุด บ้านดงเย็นก็สว่างไสวไปด้วยแสงฟลูออเรสเซนต์ หรือที่ชาวบ้าน ชอบเรียกกันว่าไฟนีออน ความเจริญประการอื่นๆ แม้จะยังไปไม่ถึงบ้านดงเย็น แต่ก็อยู่ในระหว่างเดินทาง หลังจากที่อธิบดีกรมอนามัยและคณะ ไปตรวจราชการจังหวัดนั้น และไปเยือนบ้านดงเย็นแล้วไม่นาน ชาวดงเย็นก็ได้ทราบจากนายอำเภอว่า จะมีการสร้างอนามัยชั้นสองขึ้น ที่หมู่บ้านของตน ในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น ศึกษาธิการอำเภอ ก็นำข่าวดีไปแจ้งให้ชาวดงเย็นทราบว่า โรงเรียนบ้านดงเย็น ซึ่งอาศัยศาลาวัดดงเย็นเป็นที่ตั้งมาช้านานแล้วนั้น จะได้มีที่มีทางเป็นของตัวเองเสียที เพราะรัฐบาลได้อนุมัติเงินงบประมาณให้สร้างโรงเรียน ตลอดจนบ้านพักครูแล้ว ห่างจากบ้านดงเย็นออกไปประมาณ10 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน กำลังสำรวจภูมิประเทศเพื่อสร้างฝายหนามจันทร์ ฝายนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ไม่แต่บ้านดงเย็นเท่านั้น แต่ราษฎรจากหมู่บ้านใกล้เคียงอีกร่วม10 หมู่บ้าน จะได้อาศัยใช้ประโยชน์จากฝาย โดยทั่วถึงกันอีกด้วย ช่วงเวลาเพียงปีเดียว ดงเย็นได้รับการเนรมิต ให้กลายจากหมู่บ้านป่า ที่ใครๆรู้จักแต่ชื่อ มาเป็นหมู่บ้านที่เจริญก้าวหน้า ซึ่งใครๆในจังหวัด สามารถเดินทางไปเยือนและกลับได้ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ดงเย็นกลายเป็นหมู่บ้านพัฒนาตัวอย่าง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัด พาแขกต่างจังหวัด และต่างประเทศไปชมเป็นนิจสิน เขาเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนโดยตรง ในการเนรมิตบ้านดงเย็น เขาควรจะภูมิใจในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างมาก แต่ความภูมิใจของเขาก็ไม่สมบูรณ์ เพราะการประชุมเมื่อ 2-3 วันก่อน การประชุมนั้นเป็นการประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือน ตำรวจและทหารภายในเขตนั้น ที่มีหน้าที่ในการตอบโต้การคุกคามของคอมมิวนิสต์ ประธานของที่ประชุมเป็นทหารชั้นนายพล และได้รับมอบหมายจากรัฐบาลที่กรุงเทพ ให้เดินทางมาฟังรายงานล่าสุด จากหัวหน้าหน่วยต่างๆที่ปฏิบัติงานอยู่ในเขต ผู้ที่ทำลายความภูมิใจของเขา คือหัวหน้าหน่วยตำรวจสันติบาลประจำเขต ซึ่งมียศเป็นพันตำรวจโท นายตำรวจผู้นั้นลุกขึ้นรายงานเสียงค่อนข้างดังและโดยไม่ยิ้ม อันที่จริงเขาหน้าบึ้งเหมือนโกรธใครมาอย่างหนัก ตำรวจสันติบาล ได้รับรายงานว่า ถึงแม้จะมีการตอบโต้จากด้านต่างๆอย่างขมักเขม้น แต่การบ่อนทำลายและการใช้อาวุธของคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะลดน้อยลง ตรงกันข้ามกลับมีสิ่งบอกเหตุแสดงว่า คอมมิวนิสต์กำลังขยายการปฏิบัติงานของตน และทวีความรุนแรงของการปฏิบัติงานในหมู่บ้าน หลายหมู่บ้าน อาทิเช่น นายตำรวจผู้นั้น ลำดับชื่อหมู่บ้านยืดยาว และเขาเกือบจะหมดความสนใจอยู่แล้ว เมื่อเสียงบ้านดงเย็นดังสนั่นขึ้นเหมือนฝาผ่า หัวหน้าหน่วยพัฒนาการยกมือขึ้นสูง โดยไม่รอให้หัวหน้าหน่วยตำรวจสันติบาลพูดจบ และเมื่อได้รับอนุญาตจากนายพลผู้เป็นประธาน เขาลุกขึ้นถามว่า ผมขอเรียนถามท่านหัวหน้าหน่วยตำรวจสันติบาลว่า บ้านดงเย็นที่ท่านออกชื่อเมื่อกี้นี้ อยู่ในตำบลอำเภอและจังหวัดไหน นายตำรวจสันติบาล กล่าวด้วยเสียงเหมือนท่องหนังสือว่า บ้านดงเย็นที่ผมรายงานนี้ คือบ้านที่หน่วยของท่านกำลังไปพัฒนาอยู่นั่นแหละครับ ท่านผู้เป็นประธาน หัวหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หันไปทางประธานที่ประชุม หน่วยพัฒนาการได้เข้าไปทำการพัฒนาอยู่ในบ้านดงเย็นเป็นเวลา 13 เดือนกับ 20 วันแล้ว ตลอดเวลาดังกล่าว หน่วยได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากราษฎรบ้านดงเย็น ไม่ว่าจะเป็นในกิจการใดๆเจ้าหน้าที่ของหน่วยคอยไต่ถามราษฎรที่มาติดต่อเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา ถึงความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เป็นความจริงที่ว่าราษฎรในหมู่บ้านนี้เคยถูกคอมมิวนิสต์ล่อลวงและหลบหนีออกจากหมู่บ้านไปเป็นทหารป่าหลายคน แต่ในระยะตั้งแต่หน่วยพัฒนาการเข้าไปปฏิบัติงาน จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ไม่ปรากฏว่า ทหารป่าเหล่านั้นได้มาติดต่อกับญาติพี่น้องของตนเลย เราเชื่อว่าผลของการเร่งรัดพัฒนา ซึ่งได้แก่ความเจริญของหมู่บ้าน และมาตรฐานการครองชีพอันสูงขึ้นกว่าเดิมของราษฎรบ้านดงเย็นนั้น ทำให้ผู้ก่อการหลายคอมมิวนิสต์เห็นว่า บ้านดงเย็นไม่เหมาะสมที่จะเป็นเป้าหมายของการบ่อนทำลาย หรือการฉายกำลังอาวุธเข้าคุกคามอีกต่อไป ผมเพียงแต่รายงานตามที่แหล่งข่าวต่างๆรายงานมา ตำรวจสันติบาลพูดพลางทำท่าเหมือนยักไหล ประธานขยับกาย แต่ยังไม่ทันจะพูด นายอำเภอ ที่ตั้งหมู่บ้านดงเย็น ก็ยกมือขึ้น และได้รับอนุญาตให้พูดเป็นคนต่อไป ท่านประธานครับ กระผมต้องขอประทานโทษท่านหัวหน้าหน่วยราชการ ถ้าหากว่าสิ่งที่กระผมจะพูดต่อไปนี้ จะขัดแย้งกับความเห็นของท่าน และทำความรำคาญให้แก่ท่าน เป็นความจริงที่ว่า ผลงานของหน่วยพัฒนาการได้ทำความเจริญให้แก่บ้านดงเย็นเป็นอันมาก เดี๋ยวนี้บ้านดงเย็นมีถนนลูกรัง ที่รถแล่นได้ทุกฤดู มีน้ำบาดาลและมีไฟฟ้าใช้ อีกในไม่ช้า บ้านดงเย็นจะมีโรงเรียนใหม่ มีสถานีอนามัยชั้นสอง กสิกรดงเย็นจะได้รับประโยชน์จากฝายน้ำหล้นที่กรมชลประทานกำลังจะสร้าง แต่ความเจริญเหล่านี้กระผมรู้สึกว่า มิได้ทำให้ชาวบ้านดงเย็นเปลี่ยนท่าทีความรู้สึกที่มีต่อข้าราชการ ต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล ท่านประธานและท่านที่นั่งอยู่ในที่ประชุมนี้คงจะระลึกได้ ว่าผู้ก่อการหลายคอมมิวนิสต์เริ่มงานของตนขึ้นในบ้านดงเย็น ด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ ยุยงส่งเสริมให้ชาวบ้านดงเย็นสิ้นศรัทธาในข้าราชการ และเห็นข้าราชการเป็นศัตรูผู้กดขี่ขูดรีด ในขณะเดียวกัน ก็ให้เห็นว่า คอมมิวนิสต์หรือขบวนการชาวนากู้ชาติ ซึ่งอยู่ภายใต้การนำคอมมิวนิสต์ เป็นที่พึ่งแห่งใหม่ของตน ความรู้สึกนี้กระผมเชื่อว่า ยังไม่สูญสิ้นไปจากบ้านดงเย็น จริงอยู่ เจ้าหน้าที่ของหน่วยพัฒนาการ นับตั้งแต่ท่านหัวหน้าหน่วย ลงไปจนถึงคนขับรถแทรกเตอร์ ได้ปฏิบัติกับราษฎรบ้านดงเย็นด้วยความเป็นมิตร และเห็นอกเห็นใจ แต่เจ้าหน้าที่ของหน่วยอื่นๆ สามารถปฏิบัติได้เช่นนั้นหรือ กระผมขอยกตัวอย่าง ข้าราชการฝ่ายปกครองในอำเภอของกระผมเอง ที่ผมเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง เปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นมิตรและเห็นอกเห็นใจราษฎร ยังมีอยู่น้อยเหลือเกิน ส่วนใหญ่ยังคงมีทัศนคติแบบเก่า เห็นราษฎรเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะต่ำกว่า เป็นผู้ที่จะต้องอ่อนน้อมและเคารพนบนอบ เป็นผู้ที่จะต้องงอนหงอกราบกราน เป็นผู้ให้แต่ไม่ใช่ผู้รับ ทัศนคติเช่นนี้ทำลายความพยายามที่จะตอบโต้การคุกคามของคอมมิวนิสต์ ที่ทุกหน่วยกำลังปฏิบัติอยู่ กระผมเองไม่สามารถที่จะเรียนได้ว่า ปัญหานี้เราจะแก้ได้อย่างไร เพราะเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินกำลังความสามารถของกระผม ผู้ที่จะแก้ไขได้นั้นจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงจริงๆ หรือเป็นหน่วยราชการเหนือที่มีอำนาจกว้างขวาง กระผมเรียนได้แต่เพียงว่าการหยิบยื่นสิ่งของ ไม่ว่าจะมีค่าเพียงใดให้แก่ประชาชน โดยผู้ให้วางท่า และสำคัญว่าเป็นเจ้าพระเดชนายพระคุณ มิหนำสำยังส่งเสียงกระโชกโฮกฮาก หรือสำทับด้วยกิริยาของผู้พิชิตนั้น นอกจากจะทำให้ค่าของสิ่งของเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้ว ยังจะทำให้ผู้รับ กลายเป็นศัตรูที่ขมขื่นที่สุดด้วย อันหนึ่ง สำหรับกรณีบ้านดงเย็นนั้น ถึงแม้กระผมเองจะยังไม่ได้รับข่าว ว่าผู้ก่อการหลายคอมมิวนิสต์ กำลังขยายการปฏิบัติงาน และเพิ่มความรุนแรงในการปฏิบัติงานของตนออกไป แต่ก็มีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอย่างยิ่งอยู่ประการหนึ่ง คือ ในขณะเดียวกับที่ราษฎรที่หลงผิด และเข้าป่าไปกับผู้ก่อการหลายคอมมิวนิสต์ในหมู่บ้านอื่นๆสำนึกตัว และกลับมามอบตัวแก่เจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมากนั้น ราษฎรบ้านดงเย็นที่หนีออกไปเป็นทหารป่าอยู่กับพวกคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีจำนวนรวมประมาณ20คน ไม่เคยมามอบตัวเลยแม้แต่คนเดียว หัวหน้าหน่วยพัฒนาการเหยียบคลัตช์ แล้วกระแทกคันเกียร์ ในขณะที่รถเหลียวด้วยอาการหงุดหงิด ถ้อยแถลงของนายตำรวจสันติบาลและนายอำเภอ ทำให้ค่าของผลงานของหน่วย ที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชา ด้อยลงอย่างไม่มีปัญหา นั่นยังพอทนได้ที่เขาจะทนไม่ได้นั้นก็คือ มันเป็นเหมือนคำตัดสินว่าเขาเอง ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของภาคอีสาน เข้าใจชาวอีสานด้วยกันเองคลาดเคลื่อน เขาไม่เถียงว่าเจ้าหน้าที่ราชการส่วนใหญ่ มีทัศนคติอย่างที่นายอำเภอว่า แต่เขาไม่ยอมเชื่อว่า ทัศนคตินั้นจะทำให้ชาวอีสาน รู้สึกเป็นปฏิปักษ์อย่างรุนแรง จนไม่ยอมรับรู้ในผลอันไพศาลของการพัฒนา ถนนหนทาง น้ำ ไฟฟ้าโรงเรียน โรงพยาบาล ล้วนเป็นสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาเรียกร้อง และบัดนี้กำลังได้รับ สิ่งเหล่านี้จะยกฐานะญาติพี่น้องของชาวอีสานของเขา ให้พ้นจากความถูกลืม ถูกทอดทิ้งขึ้นมาสู่ความทัดเทียมกับคนไทย ในภาคอื่นๆและในขณะที่คนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กำลังมีความเป็นอยู่สูงขึ้นสูงขึ้นนั้น ข้าราชการจะถูกบังคับโดยอัตโนมัติ ให้แก้ไขทัศนคติของตนเอง ให้เห็นชาวอีสานเป็นคนเช่นเดียวกันกับตน มีสิทธิเสรีภาพเท่าเท่ากับตน สภาพเช่นนี้ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถึงแม้จะช้าไปบ้าง เขาไม่ได้มีศรัทธาแต่ในญาติพี่น้องชาวอีสานของเขาเท่านั้น แต่ยังมีศรัทธาเต็มเปี่ยมในคนไทย ที่ถูกอุปโลกขึ้นให้เป็นข้าราชการด้วย เขาครุ่นคิดแต่เรื่องนั้น จนไม่ได้สังเกตว่า หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆเขา ค่อยๆส่งห่อผ้าที่ถืออยู่ ไปให้ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างหลัง และจนกระทั่งชายหนุ่มผู้นั้นหยิบปืนพกในห่อผ้าออกมา จ่อปากบอกลงที่ท้ายทอยของเขา แล้วเหนี่ยวไก เขายังมีศรัทธาอันสมบูรณ์ในพี่น้องร่วมชาติ และในงานของเขา จบตอนที่10แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ